เรื่องจริงเกี่ยวกับแมวที่คุณอาจไม่รู้ และนี่คือสามสิ่งหลักๆที่แมวไม่ชอบสุดๆ อย่าหาทำนะคะ ข้อหนึ่งถ้าเรารักเขาเนี่ยอย่ามองเข้าไปที่ตาของเขา อย่าจ้องเขาเขม็งนะคะ แล้วก็ไม่กระพริบตา เพราะว่าแมวจะไม่ชอบอย่างแรก เพราะเขามีสัญชาตญาณนักล่าค่ะ การจ้องตาสำหรับเขาเนี่ยคือการล่าและเอาชีวิตข้อสองใจอุ้มเขาขึ้นมาทั้งๆที่เขาไม่เต็มใจสำหรับแมวแล้วเนี่ยมันเปรียบได้ว่าเขาถูกนักล่าจับตัวได้ค่ะและข้อสามคุณไม่ได้เคารพพื้นที่ของเขา
ขืน สำ
เช่นคุณไล่ให้เขาออกจากพื้นที่เพื่อทำความสะอาดบ้าน แบบนี้แมวไม่ชอบนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะมีเวลาชิลๆ slow life ของเขา แต่อ้าว แล้วเราจะทำความสะอาดบ้านเราจะไปเก็บแมวที่ไหนใช่ไหมคะวิธีง่ายๆเลยนะคะ
คะ
ก็คือการหากล่องแมวนะคะ หรือคอนโดแมว ตู้แมวหรือบ้านแมวนะคะ ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขาค่ะ